ที่ก่อนหน้านี้ทำข่าวไปว่าคุณตาคุณยายเนี่ยแหละออกจากบ้านตั้งแต่เช้ามืดกลางดึกเพื่อมารอลงทะเบียนเราชนะที่ธนาคาร
นะครับ อ่ะ อืม คือ ครับคือมีอย่างภาพที่ทุกคนได้เห็นนะนะฮะก่อนหน้านี้ที่มีภาพ
ค่ะ
อ่าคุณยายและคุณลุงนะต้องใช้เป็นคุณยายและคุณลุงนะฮะเพราะว่าเขาเป็นแม่ลูกกันนะครับ
อืม เขาเป็นแม่ลูกกันแต่ว่าแก่ไล่กันแล้วนะ
นี่เออ
เออคนก็เลยเรียกตายายเนี่ยนะคะ
นะ คุณยายเนี่ยอายุก็แปดสิบเอ็ดละคุณลุงก็หกสิบกว่าแล้วนะครับผมคือเนี่ยแหละนะฮะที่เป็นประเด็นก็คือภาพเนี้ยหลุดออกไปเนี่ยเผยแพร่ออกไปในโลกโซเชียลก็คือภาพที่คุณยายป้อนข้าวลูกชายเนี่ยนะฮะแล้วก็นั่งอยู่บนพื้นเนี่ยหน้าธนาคารรอที่จะลงทะเบียนเราชนะเนี่ยแหละนะครับ
อืม ค่ะ อืม
เนี่ยแหละมันก็เป็นภาพที่บางคนก็เห็นแล้วแบบอ่ะก็มีหลาย feel นะบางคนก็โอ้ยความรักของแม่ดูแล้วอืมยินดีชื่นชมแต่ว่าบางคนก็ตายแล้วทำไมมัน
ทำไมมันน่าเวทนาแบบนี้รูปภาพที่ออกไปมันรู้สึกว่าคนแก่ๆเขาก็ยังต้องมาคอยแบบเนี้ย
มัน มันน่าเวทนาอย่างนี้นะ เออ อ่ะนั่นแหละก็คือความรู้สึกของชาวโซเชียลนะครับผมและทีนี้คนเนี่ยก็เลยเข้าไปสืบเสาะหาว่าคุณยายอยู่ที่ไหนรวมถึงทีมข่าวเราด้วยนะว่าเออคุณยายอยู่ที่ไหนนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จนไปตามหาจนเจอนะครับว่าอยู่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับในอำเภอคลองขลุงนี่แหละนะฮะแล้วก็ไปพบกับคุณยายถามพูดคุยว่าคุณยายวันนั้นเป็นยังไงอะไรยังไงคุณยายก็บอกว่าวันนั้นเนี่ยเตรียมตัวออกไปตั้งแต่ตีสามตีสี่คือก่อนหน้าที่จะไปถึงวันนั้นเนี่ยคุณยายพยายามที่จะไปธนาคารหลายวันแล้ว
อืมนะคะ อืม ค่ะ อืม
แต่ไปไม่ทันเนื่องด้วยแบบเออติดนั่นนู่นนี่นะคนแก่นะบ้านอยู่ไกลนะครับแต่ว่าวันนั้นเนี่ยออกจากบ้านตั้งแต่ตีสองตีสาม
บ้านอยู่ไกล โอ้โห
ไปถึงธนาคารก็ตีสี่แล้วนะฮะ
อืม
ลูกชายก็หิวข้าวห่อข้าวเข้าไปกินอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็เนี่ยแหละเป็นภาพป้อนข้าวอ่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงคุณยายกันหน่อยนะครับ
ค่ะ
ตายไปมั่งยายอ่ะ
อ๋อ ช็อกตายเหรอ
เออ
เฮ้ยไม่ช็อกไม่เป็นไร <laughs> เออ แล้วตาไปไหนยาย
โอ้ยเขาเสียมาตั้งสามสิบสี่สิบปีแล้ว
อ๋อก็เลยอยู่คนเดียวเนาะ
จ้าอยู่คนเดียว
อื มตอนนี้ยายไม่ได้ทำอะไร
มันจะทำมากู
ลูกชายล่ะ
ลูกชายก็ หาไม้มาเผาถ่านมั่งอะไรมั่งไปอย่างนั้นแหละ
อ๋อเนาะ
จ้า
อืมอาศัยเงินคนชรา
จ้า
อืม
ยายสบายเขามั่งเหอะยายทุกข์มา ตั้งแต่โตแล้ว
อ๋อให้ยายสบายมั้ง
ทุกข์เหลือเกิน
อืมไม่ต้องร้องไห้นะยาย
จ้า
ไม่ต้องร้องไห้
จ้า
<laughs> สบายแล้วไม่ต้องร้องไห้
จ้า
อืม
นะครับ เออคุณยายก็ อยากแบบอยากสบายให้คุณยายกลับเข้าวังเหอะคุณยายก็บอกอย่างเงี้ยอยาก
เออ บอกต้องบอกยายคราวหน้ายิ้มให้เห็นฟันหน่อยจ้า
เออ <laughs> ฟันเลยก็คุณยายเนี่ยนะฮะก็อยู่กับลูกชายนี่แหละเมื่อก่อนลูกชายไม่ได้อยู่ด้วยแต่หลังๆลูกชายเพิ่งกลับมาดูแลนะครับซึ่งคุณตาเนี่ยซึ่งเป็นสามีเนี่ยก็ได้เสียไปนานละ
ค่ะ อืม ใช่ เสียไปแล
นะครั้บก็อยู่กันถ้าเรียกภาษาแสงคืออะไรมอเมาะแม่แม่
ว
<laughs> มอเมาะแม่แม่นั่งกันสองคนนะครับผมอ่าแล้วทีนี้ประเด็นสำคัญเลยนะครับหลังจากที่รู้แล้วแหละว่าคุณยายอยู่ที่ไหนอะไรยังไงเนี่ยชาวเน็ตชาวโซเชียลเนี่ยนะฮะก็บอกว่าเออคุณยายเนี่ยน่าจะรับบริจาคนะ
<laughs> อยู่กันกับลูกชาย อืม
ช่วยแกดีไหมนะคนละไม้คนละมืออะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อที่จะให้
อื ม
ชีวิตแกดีขึ้นสงสารไงเห็นใจคนแก่นะครับที่ต้องไปนั่งรอเงิน ลงทะเบียนต่างๆคือธุรกรรมมันก็ทำยากนะคนผู้สูงอายุนะครับเขาก็เลยเอองั้นช่วยกันหน่อยไหมเผื่อจะได้ให้คุณยายเนี่ยมีเงินมีอะไรไปซื้อข้าวกินของกินเก็บไว้ใช้ด้วยนะครับ
เก็บไว้ใช้ได้นานๆ ก็เลยเปิดรับบริจาค
ทีนี้ก็เปิดรับบริจาคนะครับก็มีการเปิดให้ซึ่งเอาชื่อเป็นชื่อบัญชีของลูกชายเนี่ยนะฮะใช้บัญชีของลูกชายนั่นก็คือ
ใช่ค่ะ
คุณตาจำเนียนคุณลุงจำเนียนเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นลูกชายในภาพที่ป้อนข้าวกันนั่นแหละ
อืม
นะครับเอาชื่อบัญชีของลุงจำเนียนเนี่ยไปเปิดนะครับแล้วก็ขอรับบริจาค ทีนี้อย่างที่รู้กันพลังชาวโซเชียลน้ำใจงาม ทะลักเลยครับโอนกันมายอดนะวันนี้เนี่ยประมาณหกล้านกว่าบาทแล้ว
อือหื
อืม
อ
นะครับ
รวดเร็วไวมากบอกทุกครั้งอย่างที่เห็นจริงๆแม้จะมีวิกฤตหรือมีเรื่องราวอะไรต่างๆที่พอขอความช่วยเหลือไปเนี่ยคนไทยคือไม่ทิ้งกันจริงๆนะ
ใช่ ครับ อืม
เขาช่วยกันมารวดเร็วมากจริงๆนะคะ
นับถือน้ำใจจริงๆนะครับผมขนาดคนช่วยเองเนี่ยบางทีก็ลำบากอยู่นะแต่เห็นแล้วอยากช่วยไงนะครับคือมันเป็นภาพที่เออนะหลายๆคนเห็นแล้วก็เห็นใจอ่ะนะครับก็เลยโอนกันเข้ามาช่วยนะครับมาช่วยคุณยายน้อยแล้วก็คุณลุงจำเนียนนี่แหละนะครับก็เป็นจำนวนเงินหกล้านกว่าบาทแล้วนะครับแต่ทีนี้มิวายมันก็เกิดข้อสงสัยอีกว่าเอ๊ะคุณยายได้เงินบริจาคเยอะขนาดนี้แล้วเนี่ย
อืม อืม ค่ะ อืม
สิทธิ์เราชนะจะถูกตัดหรือเปล่านะเพราะว่ามันืเกินที่รัฐตั้งไว้ว่าห้ามเกิน
อ ม
ห้าแสน บาทใช่ไหม
อืม
ในเงินในบัญชีแต่เอ๊ะมันก็มีหลายประเด็นแต่เขาเอางบเมื่อปีหกสองนี่ มาพิจารณาหรือสรุปยังไงนะครับนายอำเภอเมื่อวานนี้นะครับนายสดุดีพุทธทังนะครับนายอำเภอคลองขลุงนะครับลงเข้าพื้นที่ไปเยี่ยมคุณยายนี่แหละพร้อมกับมีการสอบถามธนาคารให้ด้วยนะฮะวันนี้นายอำเภอก็อยู่กับสายในรายการของเรานะครับผมต่อสายตรงเลยนะครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับท่านนายอำเภอดีกว่านะครับนายอำเภอพี่หนึ่งนะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ครับ
พี่หนึ่งนะคะสวัสดีค่ะ
ผม สวัสดีครับพี่หนึ่งครับ
ครับ ครับก้องสวัสดีครับป้าป้าครับ แล้วสวัสดีแฟนเพจอีจันทุกคนครับ
ครับ ครับอ่าพี่หนึ่ง
ครับ
น่ารักนะครับผมอยู่ที่รายการ
ครับ ครับ
Morning Talk นะครับพี่
ครับ ครับ
ครับพี่หนึ่งครับเมื่อวานนี้ลงไปเยี่ยมคุณตาคุณยายเป็นยังไงบ้างครับช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมฮะ
ครับ ก็ ก็ทางเอ่อคุณตาคุณยายเนี่ยครับ ก็อยู่กันจริงๆมีลูกอีกคนหนึ่งนะครับ ชื่อพี่เล็กนะครับ
อืม
ก็มีเป็นลูกเป็นลูกสาวอีกคนหนึ่งแล้วก็มีหลานๆอยู่ ก็
ครับ
ตอนนี้เอ่อที่เราเข้าไปเนี่ย สิ่งแรกที่ที่ก้องบอกนะครับ ว่าเป็นประเด็นที่เราสงสัยกันคุยกันเลยเป็นประเด็นบอกเฮ้ยยอดบริจาคตอนนี้หกล้านห้าแสนบาท
อืม
เมื่อประมาณบ่ายสามกว่าเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็
ครับ
มันจะโดนตัดสิทธิ์หรือเปล่าไทยชนะเนี่ยปรากฏว่าเขาไปดูบัญชีแค่ย้อนหลังนะครับ
อืม
ปีหกสามไปเนี่ยนะครับ ก็
ครับ
เอ่อคุณยายคุณเอ่อคุณตากับคุณลุงเนี่ยไม่ไม่ได้มีเงินถึงห้าแสนบาทนะครับเพราะฉะนั้นสิทธิ์ไทยชนะนี้ยังได้อยู่ครับ
อืม อ๋อ
แต่อย่างไรก็ตามครับเอ่อตอนนี้เงินเนี่ยทางญาติพี่น้องเนี่ยก็ก็ได้มีการวางแผนนะครับ อย่างที่ที่ป้าป้าบอกครับว่าเอ่อคนไทยเราเนี่ยไม่ทิ้งกันจริงๆ คือมีความคือคนที่บางผมเชื่อว่าบางคนเนี่ยอาจจะลำบากกว่าคุณคุณลุงคุณคุณยายก็มีนะ
ครับ
แต่อาจจะไม่ห้าสิบร้อยนึงมีบัญชีเข้ามาร้อยนึงก็มีนะครับ ก็
ครับ
ก็ยังมาให้กันน่ะ คือคนไทยเป็นคนให้จริง
อืม
ก้อนเนี้ยมันก็เลยเป็นก้อนที่เอ่อทางครอบครัวนะครับ อยากจะใช้จ่ายที่มีคุ้มค่าที่สุดเท่าที่เอ่อเราจะบริหารจัดการได้ โดยครอบครัวก็จะตั้งเพื่อนผู้เป็นกรรมการเพราะกรรมการอยู่ในเปิดบัญชีครับก้องครับป้าป้าครับ
ครับ
ก็
ค่ะ
คือเปิดในบัญชีเนี่ยคือเป็นกรรมการแต่กรรมการนี่ประกอบด้วยลูกหลานคือคุณคุณลูกสองคน คือคุณลุงจำเนียนแล้วก็ คุณคุณพี่เล็กนะครับ แล้วตอนนี้กำลังปรึกษาครอบครัวปรึกษาว่าถ้าคุณยายไหวเนี่ย
ครับ
คือคุณยายเนี่ยต้องปั๊มนิ้วมือจะเอาไหมถ้าไม่เอาเนี่ยจะต้องมีตัวแทนที่ครอบครัวเลือกจะเป็นผู้ใหญ่บ้านอบต.ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหรือญาติใครยังไง
อืม
เพราะว่าบัญชีเนี่ย
ครับ
บางครั้งเขาอยากจะให้แบบเบิกสองในสามโดยเอาคุณลุงป้าแต่เผื่อมีเหตุอะไรเนี่ยให้อีกคนนึง
อืม
สามารถเบิกได้บัญชีก็ได้ไม่ปิดนะครับ
ครับผม
โดยหลักจ่ายหลักการจ่ายก็ตอนนี้ที่คุยกันก็คือก้อนแรกก็จะเป็นก้อนที่มาปลูกบ้านครับ
อืม
ตอนนี้ปลูกบ้านเนี่ยที่คุยคร่าวๆคือคุณคุณยายเนี่ยมีที่อยู่
อืม
หนึ่งไร่ครึ่งนะครับมีที่ติดถนนดำเนี่ยนะครับไร่ครึ่งก็จะปลูกในที่ของตัวเองนะครับก็หลังที่อยู่เนี่ยก็ก็เอาไว้เก็บของอะไรได้อยู่ก็จะปลูกบ้าน
ครับ อืม
ราคาบ้านเนี่ยก็คงจะให้เหมาะกับราคาที่บริจาคนะครับไม่ไม่ได้มากเกินไปเอาอยู่แบบว่าตามที่ความสะดวกสบายของคนสูงอายุครับบ้านชั้นเดียวอย่างนี้นะครับ
ครับ ครับ
โดยโดยให้ครอบครัวเป็นคนตัดสินใจว่าจะราคาเท่าไหร่ก้อนที่สองก็คงจะเป็นให้ครอบครัวตัดสินใจครับว่า
อืม
ราคารายเดือนหรือรายวันเนี่ยที่ที่ใช้จ่ายกันเนี่ย ทั้งครอบครัวเนี่ยใช้ประมาณเท่าไหร่จะ แล้วแต่ครอบครัวนะครับจะบางคนก็สามหมื่นห้าหมื่นหรือได้ก็ต้องอยู่ที่ที่ครอบครัวเขาพิจารณาก็จะเบิกก้อนนี้มานะครับส่วนก้อนสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นก้อนที่ครอบครัวอยากไปประกอบอาชีพซึ่งคุณลุงจำเนียนอยากจะขุดสระเขามีที่อยู่จะขุดสระเลี้ยงปลาหรือเอาวงบ่อเลี้ยงปลาเนี่ยครับ
อืม
ก็ก็ต้องขอบคุณก็คิดว่าสามก้อนในบริหารแนะนำจัดการแล้วก็
ครับ
ครอบครัวเขาคงไม่ได้มีถ้ามันได้คุยแต่แรกเนี่ยญาติพี่น้องอะไรเนี่ยก็คงจะมีเข้าใจหลักการหลักเกณฑ์แล้วก็ไม่ได้มีการ มีความผิดใจกันภายหลังนะครับ
อืมครับผม
ดังนั้นก็น่าจะเป็นเข้าไปช่วยดูแลครับแต่ก็ตอนนี้มีหลายท่านบอกว่าเอ๊ะบริจาคมา
อืม
ยังได้อยู่ไหมบัญชีเนี่ยไม่ได้ปิดนะครับเพราะเป็นบัญชีที่ที่น้องฝนได้ลงไปในเพจเนี่ยเป็นบัญชีเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุของของลุงจำเนียนนะครับก็ก็เลย
ครับผม
ไม่ได้ปิดบัญชีครับก็ยังรันอยู่เชื่อว่าตอนนี้มากกว่ามากกว่าหกล้านห้าแสนแล้วครับ
ครับ มากกว่าหกล้านแล้วเหรอฮะพี่หนึ่ง
ครับมากตอนนี้หกล้านห้าแสนในบ่ายสามนะครับเมื่อวานนี้ครับ
อ๋
ต้องครับ
อ๋องั้นยอดยอดตอนนี้น่า
อ
ครับ
น่าจะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
จะขึ้นอยู่เนาะ ใช่
เยอะครับก็ก็ต้องบอกว่าทางครอบครัวตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นพี่เล็กหรือลุงจำเนียนอะไรก็บอกว่าจริงๆบอกเพียงพอตั้งแต่ตอนตอนห้าล้านแล้วครับก็ก็เพียงพอต้องขอบคุณเพราะว่าเอ่อทางครอบครัวนะครับบอกว่าเอ่อก็มีคนที่เข้าใจว่ามีคนลำบากกว่าเขาอยู่มีอยู่
อืม ครับ
นะครับก็ก็คนไทยเราช่วยกันอย่างเงี้ยเป็นภาพที่มีความรู้สึกว่าประเทศไทยนี่เป็นประเทศที่มีน้ำใจจริงๆครับเป็นผู้ให้กันจริงๆนะครับ
อืม ครับ ครับพี่หนึ่งครับพี่หนึ่งครับถามนิดหนึ่งนะครับอ่าเดี๋ยวขอให้พี่หนึ่งตอบย้ำในประเด็นประเด็นนี้หน่อยนะครับว่า
ครับ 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 ครับครับ
ตั้งคณะกรรมการเมื่อวานเนี้ยมีการมีข่าวเสนอออกไปว่ามีการตั้งคณะกรรมการมาดูแลเงินบริจาคส่วนเนี้ย
ครับ ครับ ครับ
เงินส่วนนี้เนี่ยทั้งหมดคณะกรรมการที่พูดถึงเนี่ยคือลูกหลานใช่ไหมฮะพี่
ใช่ครับคือกรรมการที่ถือบัญชีกรรมการที่ไปเบิกเงินนะครับ ซึ่งลูกหลานเขาก็จะมีมีเอ่อคุณลุงจำเนียนหนึ่งคนละครับเพราะว่าบัญชีตอนนี้ไม่ได้เป็นบัญชีกองกลางเป็นบัญชีส่วนตัวอยู่นะครับ
อืม อืม ครับผม
ก็คุณยายก็ยังไม่ได้มีส่วนอะไรอยู่ก็เหลือคุณ
ครับ
ลูกสาวที่ดูแลคุณยายอีกหนึ่งคนแล้วก็
ครับ
เขาจะเลือกครอบครัวจะเป็นคุณยายหรือเป็นอะไรเนี่ยครอบครัวก็จะเลือกมาหนึ่งคน
อืม
ก็ก็ตกลงว่าวันจันทร์เนี่ยจะไปเปิดบัญชีโดยธนาคารเนี่ยอยากให้อำเภอเซ็นหนังสือไปว่าขออยากให้เปิดเป็นรูปแบบบัญชีกรรมการคือมีผู้ลงนาม สองในสามหรือสามในสี่ครับซึ่งเป็นครอบครัวเขาหมดเลยครับ
อืม ครับ
แต่หลักเกณฑ์ครอบครัวเขาก่อนที่จะทำเนี่ยเขาก็จะมีหลักเกณฑ์อย่างที่ตกลงกันในนี้ฮะว่าจะปลูกบ้านราคาหนึ่งล้านเอ่อขอเบิกมาใช้จ่ายเดือนละห้าหมื่นหรือแสนหนึ่งก็แล้วแต่ครอบครัวเขาความเหมาะสมเขาครับ
อืม อืม อ๋อ
เราเนี่ยเป็นนี้ให้คำแนะนำให้บริการพาไปเปิดบัญชีกรรมการนี่หมายถึงว่ากรรมการผู้ถือบัญชีครับ
ครับ ครับอ๋อก็คือไม่
กรรมการที่เซ็นเซ็นเบิก
อือฮึครับผมก็เป็นลูกหลานนะ
ครับ
ค่ะ
โอเคแล้วทีนี้
ครับก็ตอนนี้เป็นลูกสองคนที่ต้องเบิกครับ
ค่ะ
ครับผมแล้วทีนี้ทางอ่าอำเภอเนี่ยนะฮะทางหน่วยงานต่างๆเนี่ยจะเข้าไปช่วยเหลือของคุณยายยังไงบ้างครับหรือว่าจะดำเนินการยังไงต่อไปยังครับพี่
ครับ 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 คือตอนนี้คุณยายมีที่มีบ้านอยู่แล้วจริงๆนะครับก็
อืม
เอ่อ ตอนนี้เราก็คงส่งเสริมใช้เงินก้อนนี้ครับให้คุ้มค่าที่สุดคุณยายก็เป็นผู้สูงอายุอายุแปดสิบแต่แข็งแรงนะครับคุณลุงนี่แข็งแรงมากเลยแต่คุณลุงนี่หลังค่อมหลังค่อมนะครับอย่างโก้งออกมาเลยนะครับก็อาจจะ
อืม อืม อา ครับ
การทำอาชีพอื่นที่มันมันต้องใช้แรงอะไรนี่ถึงแม้จะแข็งแรงเนี่ยมันก็ไม่เหมาะสมก็คงจะไปแนะนำให้ความรู้ครับอย่างที่คุณลุงคุณยายอยากจะขุดสระเลี้ยงปลาที่บ้านหรือทำบ่อเนี่ยอันนี้เราก็จะไปให้คำแนะนำเลี้ยงวิธีการ
อืม อืม ครับ
หรือว่าซื้อพันธุ์ปลาติดต่ออะไรให้ก็ก็มี สำนักงานประมงอยู่ที่อำเภออยู่แล้วหรือสำนักงานเกษตรที่
อืม
พี่เล็กอีกคนนึงอยากจะทำตอนนี้เขาทำทำไร่มันอยู่ซึ่งถ้ามีเงินอย่างนี้แล้วเนี่ยอาจจะเปลี่ยนมาเป็นทำผักสวนครัวอะไรที่มันมีรายได้ยั่งยืนมากกว่านี้ก็จะไปส่งเสริมเรื่องอาชีพตรงนี้ให้ยั่งยืนครับ
ครับ ครับผมอาขอบคุณมากเลยนะครับพี่หนึ่ง
ครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณก้องขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ
ฝากดูแลคุณเอ่อคุณลุงคุณยายด้วยนะครับ
ป้าป้าครับแล้วก็สวัสดีแฟน ครับ ครับครับยินดีเลยครับมีอะไรที่กำแพงเพชรผมมีเบอร์มือถือครับก้องบอกทางนี้เพจนี้ได้เลยไหม
ครับ <chuckles>
มีอะไรก็บอกมาได้เลยนะ
ได้เลยครับผม
ค่ะอัปเดตมาได้
ครับเบอร์มือถือในอำเภอนะครับ
อัปเดตได้เลยนะฮะ
ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก เจ็ด ศูนย์ สาม ห้า เจ็ดครับ ก็ยินดี
ครับผมครับสวัสดีครับ
โดยเฉพาะ มาจาก Morning Talk นี่นะครับยินดีเลยครับ
อ่ะ
ได้ค่ะ
ได้เลย
ครับ
พี่หนึ่งขอบคุณมาก
ครับได้เลยครับ
ครับครับครับสวัสดีครับครับป้าป้า
พี่หนึ่งคะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนลาไปเดี๋ยวก่อนลาไปให้พี่หนึ่งเหมือนเป็นตัวแทน
ครับ
อ่า
ทางคุณยายหน่อยขอบคุณคนไทยอะ
ครับ
อืมอืม
ค่ะที่ที่ได้ร่วมบริจาคกันค่ะพี่หนึ่ง
ครับ ครับ ครับต้องกราบขอบคุณพี่น้องคนไทยอย่างที่น้องป้าป้าพูดนะครับว่าคนไทยไม่ทิ้งกันจริงๆทำให้เรามองเห็นว่าภาพสังคมไทยอย่างเงี้ยเรายังมีความหวังเรายังมีความรู้สึกว่ามีคนที่คอยดูแลเราช่วยเหลือกันกราบขอบพระคุณทุกคนที่เรายังรักกันครับต้องขอบพระคุณจริงๆแล้วก็ทุกบาททุกสตางค์ผมเชื่อว่าครอบครัวของคุณยายก็คงจะไปใช้ให้ชีวิตดียิ่งขึ้นครับต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านแทนครอบครัวของคุณคุณลุงและคุณยายด้วยครับ
ครับขอบคุณพี่หนึ่ง
ค่ะ อ่ะขอบคุณพี่หนึ่งนะค
ครับ
เช่นกันนะค
ะ
ครับครับสวัสดีครับก้องครับสวัสดีครับป้าป้าครับ
รับ ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ